ฮาดาลาโบ นมเปรี้ยวไพเก้นโปร 5 กลิ่นแอปเปิล
Some more. Get some more. Six pack, some more. Get some more. Six pack.
You know I want it.
Get some more.
สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองค่ะ2นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมค่ะ2นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะ อุปกรณ์การที่เราจะออกกำลังกาย ง่ายๆค่ะ เราใช้เก้าอี้อีกแล้วนะคะ ซึ่งคิดว่าทุกบ้านต้องมี แล้วเราก็สามารถออกกำลังกายกับเก้าอี้เนี่ยได้เยอะแยะมากมาย วันนี้ท่าที่จะลดนะคะคุณคือต้นขา ต้นขามันก็จะมีหลายส่วนมากใช่ไหมมันก็ต้นขาบานออกไปอย่างเงี้ยเดินทีขาเสียดสีกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะลดต้นขาตรงนี้ลงไปค่ะคุณคะแล้วก็ต้นขาส่วนบนนี่อีกนะคะ ซึ่งบางทีมันก็แบบ นะเดินทีเสียดสีกันไปมา วันนี้ท่าง่ายมากค่ะทำนี้นะคะคุณก็ยืนนะคะ เอามือจับประคองนะคะเก้าอี้ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเวลาจะเริ่มออกกำลังกายก้าวขาไปข้างหลังค่ะก้าวไปไกลๆค่ะฮึบแล้วย่อลง อย่างนี้นะคะ เข่าอย่าให้เลยปลายเท้าค่ะ แล้วทำตัวตรง ขึ้นมาปุ๊บ นี่นะคะ แล้วคุณก็สลับขาค่ะ ก้าวไปข้างหลังย่อ ขึ้นมาค่ะ เอาทำไปเลยค่ะเนี่ยนะคะ ช่วงพักเบรกโฆษณาเดี๋ยวอะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆค่ะคุณเมาส์กับคนในครอบครัวไปก็ทำไปได้ ทำอยู่ที่ทำงานก็ได้นะคะ ยืนคุยกับเพื่อนอยู่ ก็อย่าไปยืนเฉยๆค่ะทำไปด้วยค่ะ